สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้เปิดคลิปมาเจอ รั้วที่มีสแลมเนาะแล้วก็มี เครือตำลึงขึ้นเต็ม ปีที่แล้วทำคลิปทำรั้วไว้ค่ะคุณผู้ชม ทำรั้วแบบพอเพียงเนาะเรามีเงินเท่าไหร่เราก็ทำได้แค่นั้น ปีที่แล้ว เทคานค่ะ แล้วก็ตั้งเสา ก่อได้ประมาณนี้ละค่ะ ก่อได้ประมาณนี้ยังไม่ได้เททับหลังเลยค่ะ เพราะว่าต้องเททับหลังแล้วจะใส่เหล็กค่ะ เหล็กนี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอารูปแบบไหน นี่ค่ะ คือว่าการทำ อะไรแบบพอเพียงเราไม่ได้กู้เงินมาทำคือเรา ทำมาหากินนี่แหละค่ะทำนาทำสวนแล้ว เรามีเงินเท่าไหร่เราก็ทำได้แค่นั้น นี่ค่ะ ก่อแล้วก็ยังไม่ได้เททับหลังเสานี่เราซื้อมาเป็นต้นค่ะ แล้วเราก็ ซื้อสแลมสแลมก็ม้วนละ1,000 กว่าบาท1,600เนาะมาล้อมล้อมนี่เพราะอะไรกันไก่ค่ะ เพราะว่าบ้านนอกเราเนาะชนบทจะเลี้ยงไก่ เขาไก่ก็จะบินหรืออะไรเข้ามาในสวนเราเพราะเราปลูกผักหลังบ้าน ปลูกผักไว้กินเอง ทำได้ประมาณนี้ แล้วปีนี้ ก็ เจียดเงินค่ะ เจียดเงินสั่งของมา คือเราทำรั้วนี่คือแบบเราทำได้เพราะอะไรคือเรามีเงินซื้ออุปกรณ์มาแล้วเราก็ทำเองค่ะ คือเราทำเอง สวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรเราทำเองของเราแล้ว คือ ทำรั้วเนี่ยต้องใช้เงินเยอะมาก ถ้าจ้างเขาก็ช่องนึงก็ช่องละ1,000 บาทค่ะ นี่มันก็เยอะเหมือนกัน คือหลายช่องเนื้อที่กว้างเหมือนกันแล้วเราก่อเองเนี่ย เราซื้อแต่อุปกรณ์ เราซื้อแต่อุปกรณ์ ซื้อแต่เสาแต่อิฐแต่ทราย แต่หิน เหล็กประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าจ้างหมดให้จ้างให้ผู้รับเหมามาทำนี่เราคงไม่มีปัญญา เพราะว่ามันใช้เงินเยอะ ค่ะ แล้วปีนี้เราก็เริ่ม ทำอีกรอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้คือ เราทำบนบ้านด้วยคือบนบ้านเรานี่ บ้านคนบ้านนอกเนาะจะไม่ กั้นห้องหรือไม่ตุฝ้าเลย มันร้อนค่ะ ก็เลยจะตุฝ้าแล้วกั้นห้องด้วย ติดแอร์ด้วยประมาณนี้ เลยไม่มีเวลา มาทำรั้ว น้องเขยค่ะ น้องเขยมาจากนครไทยเขาก็เป็นผู้รับเหมาเหมือนกัน เขาก็เลยขันอาสามาช่วย คือมาช่วยเราเนาะนี่ค่ะ เขาก็สละเวลาอันมีค่าของเขาเนาะเขาก็ทำมาหากิน ก็ เหมาเหมือนกันค่ะรับเหมาอยู่ที่นู่น ขันอาสามาช่วย นี่ค่ะ นี่จะก่อเพิ่มเติมค่ะ ก่อได้กี่วันแล้วเนาะ 2-3 วันแล้วเนาะ เดี๋ยวดูด้านนี้ที่เขาก่อไว้ แล้วก็จะทำประตูรั้วค่ะ ด้านนี้นี่ก่อ 2 วัน นี่ค่ะ คือบ้านสวนจะไม่ฉาบไม่อะไรค่ะคือก่อแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยคือชอบแบบนี้ค่ะชอบแบบดิบๆชอบแบบเป็นธรรมชาติชอบแบบบ้านๆนี่ค่ะ อันนี้เราจะไม่ใช้เสาสำเร็จ เราจะใช้รอ เอา นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มี ทรายมีหินมีบล็อกนี่เราก็มีเงินแค่นี้เนาะมีเงินแค่ ซื้ออุปกรณ์แต่เราจ้างคนมาจ้างช่างมาทำเนี่ยเราไม่มีเงินตรงนั้น เราทำเอง นี่ค่ะ รั้วทำเอง ก่ออยู่2 วันค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือก่อใหม่ อันนี้ก็จะใส่เหล็กค่ะ ใส่เหล็ก เหล็กนี่จะเอารูปแบบไหนก็ยังไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม2 วันก่อ2 วันก็ได้เยอะเหมือนกัน โรงรถของเรา รกมากค่ะ ให้ดูความรก <laughs> ถ้าก่อรั้วเสร็จแล้วก็คงจะปรับปรุงค่ะเพราะว่าหลานซนมากฟอร์จูนจะชอบมาเล่นแถวนี้ แล้วก็มีแต่สิ่งอันตรายทั้งนั้นเลยมีเหล็กมี อะไรที่ตัดแล้วมันคม เหล็กที่ตัดแล้วคม นี่แหละค่ะคือรั้วพอเพียง เรามีเงินเท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาเริ่มก่อไปจาก ช่องนี้ค่ะ วันแรก ก่อ2 วัน เพื่อนๆที่เข้ามาก็มีแต่เพื่อนใหม่เนาะเพื่อนเก่าก็ได้ชมกันอยู่ที่ปีที่แล้ว ทำรั้วค่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่ขุดหลุมเลยขุดหลุมเทกุตติ้ง แล้วก็เอาเสานี่ลงเสานี่เราเป็นเสาสำเร็จ อันนี้ทำช่องประตูค่ะออกไปบ้านญาติเนาะ อย่างเรา ญาติพี่น้องกันคนบ้านนอกเราก็ต้องไปมาหาสู่กันก็เลยทำประตูไว้ประตูข้างบ้าน นี่ค่ะ อย่างเราตายไปเนาะ ลูกหลานก็ไปมาหาสู่กันอยู่ดีเราก็ทำ ประตูหลังบ้านไว้ค่ะ จุดประสงค์ที่บ้านสวนทำรั้วเพราะอะไรคือ นี่ค่ะ ชอบปลูกผักนี่แหละค่ะปลูกผักหลังบ้านนี่แหละ ปลูกผักหลังบ้านเราทำรั้วนี่เราจะปลูกอะไรคือสบายเลยไม่ต้องกลัวไก่ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะก่อเต็มเลยค่ะ ด้านนี้จะก่อเต็มเลย อันนี้คือด้านหลังค่ะ ในบริเวณสวนเราก็มีมะม่วงมีผักมีมะยงชิดอะไรประมาณนี้ คือบ้านสวนชอบอะไรเป็นสัดเป็นส่วน เรา ปลูกผักปลูกผลไม้ ไว้กินเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มะยงชิดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ เหลืองดกมากมี2รุ่นค่ะ นี่ค่ะ ชมรั้วด้วยแล้วก็ ชมพืชผักผลไม้ด้วยอันนี้ เป็นวงล้อค่ะคุณผู้ชมเป็นวงล้อเตรียมละเตรียมจะเอาพริกมาปลูกค่ะ เตรียมเอาพริกมาปลูก นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละ ถ้ารั้วเสร็จก็จะทำอะไรให้มันเป็นสัดเป็นส่วนเนาะมันรกรุงรังมากเลย ไม่เป็นระเบียบเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมชมเรื่อยๆกว่าจะเสร็จนะคะ เพื่อนๆที่แวะมาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ขอลา คุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ